อาทีนี้กลับมาสู่ว่าการเกิดขึ้นของวิญญาณนั้น อาศัยปัจจัย ทีนี้ถามหน่อยพอตายแล้วปัจจัยตาหูจมูกลิ้นกายคุณไม่มี
ไม่มีแล้ว
คุณมีวิญญาณเกิดไม่ได้
อืม
มีแต่จมอยู่ในภพ เรียกว่าภวังค์ ใช่ไหม
ใช่
คุณตายไปแล้วคุณไม่มีตาหูจมูกลิ้นกายสัมผัส
อายตนะไม่มีแล้ว
แต่ คุณไม่มีสัมผัสเป็นปัจจัย
ครับ
ไม่ไม่เกิดมันไม่เคยเกิดมันจมอยู่กับภวังค์เท่านั้น
ครับ
เพราะฉะนั้นคุณก็จะอาศัยสัญญา
อืม
อาศัยความจำ จมอยู่กับความจำซึ่งเป็นจริงๆความจำนั้นไม่ใช่ของสด ของแห้ง
ของแห้ง
และคุณเองคุณก็ไม่เก่งด้วย
อืม
ที่คุณจะนำสัญญาเหล่านั้นเพราะคุณไม่ได้ฝึกสัญญาไม่ได้เรียนสัญญาสำรวจและอ่านจนกระทั่งโลกวิทู
อืม
รู้โลกทั้งหมดเลยโลกแห่ง กามโลกรูปโลกอรูปโลกเป็นต้น นะกามภพรูปภพรูปภพเป็นต้น โลกที่มันวนเวียนต่างๆนานา จนกระทั่งดับโลกได้คุณก็ไม่ได้เรียนรู้โลกพวกนี้ เมื่อไม่เรียนไม่รู้โลกพวกนี้คุณก็ต้องวน คุณก็ต้องอยากคุณก็จะต้องแสวงหาคุณก็ต้องดิ้นรน เพราะฉะนั้นพอถึงขั้นดิ้นรนนี่แหละคุณไม่รู้ตัวนะว่าคุณเป็นใครคุณนอนฝันก็ตามคุณตายไปกันคุณไม่รู้ตัวว่าคุณเป็นใคร
อืม
คุณรู้เหมือนกันว่าเป็นใครแต่คุณไม่รู้ไม่รู้ตัวที่ลึกซึ้งกว่านั้นแล้วว่าเป็นใครคุณก็รู้ตัวว่ากูอยากกูเป็นกูจะเอาใช่ไหมในฝันก็เหมือนกันใช่ไหม
ครับ
คุณก็เป็นอย่างนั้นไปตลอดกาลและคุณก็ไม่รู้ว่าคุณตายแล้ว
อืม
คุณมีตาหูจมูกลิ้นกายแล้วคุณก็จะดิ้นไปหา ตาก็จะไปหารูปที่อยากได้ หูก็ไปจะไปหาเสียงที่อยากได้จมูกก็ ดิ้นรนไปหาไอ้ที่อยากได้ทั้งนั้นทุกอย่าง คุณก็ดิ้นไปด้วยงมงายดิ้นไปด้วยความไม่รู้ดิ้นไปเถอะ ไม่มีใครไปบอกคุณไม่มีใครไปเตือนคุณไม่มีใครไปสะกิดคุณเลยคุณจะจมอยู่กับไอ้ความโง่งมงายพวกนี้เวลาไม่มีนาฬิกาก็ไม่มีให้คุณดูด้วยเอา
อเวจี
อเวจีไม่มีนาฬิกาให้คุณดูด้วยเอา
มันคืออเวจี อืม
คุณนึกออกไหม มันจะจมอยู่ขนาดไหนอ่ะ ไม่มีทางดิ้นฟื้นขึ้นมาด้วย มีตาหูจมูกลิ้นกายคุณยังตื่นฟื้นขึ้นมาเวลา
ครับ
ดิ้นออกมามันก็เหมือนกับไอ้อะไรเขาเรียกอะไรไอ้ที่ผีอำผีอำ
อืม
ดิ้นออกมาได้
อืม
ไอ้ผีอำอำไปเลย
อืม
อำไปตลอดดิ้นออกไปไหนก็ออกไม่ได้นั่นแหละผีอำนั่นแหละอันเดียวกันเลยคุณนรกนั่นไอ้ผีอำนั่นแหละ แล้วคุณจะทรมานอยู่อย่างนั้นน่ะคุณดิ้นไม่ออกเพราะคุณไม่มีอะไรดิ้น นรกนี่มีจริงแล้วคนก็หาว่าอาตมาสอนนรกไม่มีจริง
อืม
แต่ลึกซึ้งซับซ้อนจนกว่าคนที่ไม่มีสภาวะรับ รับอาตมาไม่ได้ก็ไม่เข้าใจ หาว่าอาตมาตีทิ้งนรกสวรรค์ตายไปแล้วไม่มีสวรรค์นรกบัดโธ่ตัวจริงกว่าเป็นๆนี่เลย
อืม
ไอ้เป็นๆนี่นรกสวรรค์มันยังเบา
ครับ
มันมีเลี่ยงทางออก ไอ้นั่นไม่มีทางเลี่ยงไม่มีทางออกเลย นรกนะนรก อย่างงมงายนรกอย่างมืดบอดนรกอย่างจมไปไม่มีทางเวลาก็ไม่มีให้ด้วยคุณไม่รู้เรื่องหรอก
อืม
เพราะฉะนั้นคุณจะจมอยู่นรกกี่กับกี่กันที่คุณมีความยึดถือคุณมีความทิฏฐิที่คุณยึดมั่นถือมั่นมันไปตามที่ความยึดมั่นถือมั่นของคุณเลย ตลอดเลย
ครับ
นะ เมื่อคนดันทุรังที่เป็นคนดื้อๆดันทุรังเนี่ยอยู่ข้างบนอยู่ในในในชีวิตคนนี่นะนั่นแหละดันทุรังไอ้คนนี้เหมือนมันยึด คุณยึดมั่นถือมั่นมากเท่าไหร่ทางโน้นนะโอ้โหมันยิ่งกว่านี้อีกไม่รู้กี่เท่าแล้วคุณก็ไม่รู้เวลาคุณก็ไม่รู้ความเป็นไปเลยเมื่อคุณนอนหลับคุณไม่รู้เวลาไม่รู้อะไรหรอก จม หนัก ร้ายแรงไงทุกร้อนยังไงมันหนักกว่าไอ้ที่มันจริงกว่าไอ้ที่เป็นๆนี่
อืม
น่ากลัว